สวัสดีครับ นี่ครับ ราคาตัวใหม่ครับผม ราคาซ้ำเก่าด้วยครับ คันลูกค้าสนใจตัวใหม่นะครับ ทักมาได้นะครับ ตัวนี้ราคาตัวรถอยู่ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันครับผม ราคาซ้ำกันกับตัวเก่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ มาไปเบิ่งกันครับผม โอ้ใหญ่มุมครับ นี่ครับ ที่ว่างกวดว่างเกี่ยวได้นะครับผม ว่างเอาจอกแจกได้นะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึงครับผม นี่ครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ครับผม นี่ นะครับ แล้วก็ได้ไฟหนานะครับผม ก็คือได้ไฟหนาใหม่นะครับ สีที่มันแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่ control ใบมีดเป็นสีดำครับ การสีดำนะครับ ปกติเป็นสีขาวนะครับ กับอีกตัวหนึ่ง นะครับ เกตเตากระต่ายนะครับกระไดขั้นสีดำนะครับ เล็กสีดำเหมือนกัน กับโลโก้นะครับผมนี่เป็นโลโก้สีแดงครับ ราคาซ้ำเก่านะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่นะครับ ตาไฟ ไฟต่ำสองไฟสูงสองนะครับ นี่จุดจวดนะครับผม ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันบาทครับผม จุดจวดครับ